พริกพริกพริก อันนี้พริกสวน พริกสวนจ้า อันนี้คือพริกสวนกำลังดกเลย พริกเครือหรือพริกสวนเนาะนี่ น่าจะเป็นพริกสวนเนาะ ดกคักดกแน่ อันนี้มาเที่ยวบ้านแม่นะจ๊ะ มาเที่ยวบ้านแม่ บ้านแม่ปลูกพริกเยอะแยะเลย คุณนะกะเพรา ว่านหางจระเข้ อุ้ย เบลอเบล่าเลย ไง เบลอเบล่า กะเพราโหระพา มีเพียบ ผัก พริก มะเขือคืน มะเขือคืนหมดคืน วิถีชาวบ้าน โอ้แม่ พริกแม่น่ะ ดอกเต็มเลย เนี่ยขึ้นดอกเต็มเลยนี่ โอ้ย ดอกดกมากเลยนี่ ดอกเยอะดอกดก อันก็บวบ บวบแล้วแม่ โอ้ฟัก ไม่ใช่บวบ โอ้บวบด้วย บวบก็ฟัก บวบก็ฟัก มีสะเดา ต้นมรกต เขียวมรกต อันนี้ก็ โหระพา โหระพา สวนผักหน้าบ้าน เก็บมะพร้าวไปทำขนมจ้า นี่ เก็บได้5-6 หน่วย เอาไปทำขนม ไหน จริงเหรอ โอ้ ออกจริงๆเหรอ เป็นไปได้นะ มะม่วงออกดอก มะละกอพันเตี้ย ออกแล้ว ออกแล้ว อันนี้ต้นผู้ ต้นผู้ ต้นผู้ เขาบอกว่าต้นผู้ต้องตัดยอดออกนะแม่ มันถึงจะเป็นลูก ตัดยอด ตัดยอดออกแล้วมันก็จะออกเป็นลูกว่างั้น โอ๊ยแตงกวาเป็นลูกแล้วนุ่น เป็นหน่วยแล้วแตงกวานะ มีแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือต้นหญ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้นหญ้าหรือต้นอ้อยนี่ มีผักขาพร้อม ผักขา ผักขา โอ้ บักม่วงเป็นดอกแล้ว บักม่วงเป็นดอกแล้ว แม่หยังเกาะ แม่หยัง โอ้ อยากเว้านำเขาติ โอ้ย ฮ้อน เข้าฮ่มไป ไป เข้าฮ่มเลย เข้าใจปะนี่ ไป ไปเลยไอ้เค้ก ไปเลยเค้ก ไป ไปเลยช็อกโกแลต ไอ้เค้กน่ะ ไอ้โกโก้น่ะ ไม่ต้องตามเขามาหรอก เนี่ย มาดูสวนบ้านยายนี่ เห็นไหมมีอะไรอ่ะ อยู่ว่างๆ รดน้ำให้ยายบ้างสิ ไอ้เค้ก เออ นี่คือ วิถีชาวบ้าน ทำสวนทำนาทำไร่ นี่ต้นบักม่วง ต้นมะม่วง อันนี้ยังไม่ออกดอก ไอ้ที่ซื้อมานั่นน่ะ ไอ้ซื้อมาตอนไหน ไอ้ที่ออกดอกนะแม่ นั่นน่ะ ไอ้ที่ออกดอกอะ ซื้อมาตอนท้ายๆ เหรอ เริ่มแรกที่ว่าไปซื้อที่หนูพาแม่ไปนั่นน่ะ เออ เออ อ๋อ เออ เนาะ ออกแล้วเนาะ เออ 60 60 กว่า มีข้าวโพดด้วย ข้าวโพด ข้าวโพด กำลังปลูกถั่ว ปลูกถั่วค้าง ทำค้างไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ ทำค้างไว้เรียบร้อยแล้ว มีต้นกล้วยก็กำลังออกงาม กำลังเป็นหน่อ อวบอวบทั้งนั้นเลย เห็นไหมจ้า วิถีชาวบ้าน ธรรมดา ธรรมดา ทำสวนข้างๆ บ้าน มันเข้มข้นกว่าใช่ไหม เดี๋ยวจะเอามะพร้าว เอามะพร้าว เอาไปทำขนมข้าวต้ม อุ้ย มด อุ้ยแม่ คือมดหลายแท้ มดหลายคัก มดแดง มดแดงหลายคัก เอาสามลูกก็พอ นี่ เอาไปสามลูกจ้า โอเคจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า โอ้ย น้องสาวมาแล้ว น้องสาว น้องสาวมาทันลาบเป็ดพอดีเลยน้องสาว มาทัน อ้าวบ่ โอ้ <laughs>